เอามาลุ้นครับมาลุ้นน้องให้เข้าเส้นชัยครับ เอาเร่งฝีเท้าหน่อยนิดนึงเร็วเร็วนิดนึงน้องไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดินเดินเดินเร็วเดินเร็วเยอะๆเดิน เดิน เดินเร็ว ช่วยถือไหมน้ำช่วยถือไหม ช่วยถือน้ำไหม มาช่วยถือช่วยถือน้ำ เอาไปเดิน ไปหนึ่งแล้วไป ไม่ต้องวิ่งเดินเดินเอาที่ไหว ช่วยรุ่นน้องครับช่วยน้องให้ครับเส้นชัย กี่ปีแล้วครับอายุ
11ค่ะ
อยู่ปไหนแล้ว
ป.6
โรงเรียน
มุสลิมศึกษา
เก่งมาก เคยวิ่งไหม5 โลเคยวิ่งไหม
ไม่เคย
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
ก็เหนื่อย
เหนื่อย <laughs>
เหนื่อยมาก
เก่งแล้วเก่งแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วนิดเดียว ถึงแล้วถึงแล้ว
ตอนนี้นักกีฬาคนสุดท้าย กำลังเดินเข้าประตู และเปลี่ยน
คนสุดท้าย ไม่ใช่ลูก กูมันจะยังเล็กไม่ตายแหละ มันขึ้นมาตรงนี้เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวพอเข้าขึ้นลู่วิ่งนะอย่าเดินวิ่งให้เขาเห็นว่าเรายังฟิตอย่าเดินอย่าเดินนี่เก็บอาการไปก่อน เดี๋ยวก็วิ่งเดี๋ยวก็วิ่ง เดี๋ยวพอเข้านู้นคนเยอะวิ่งเลยวิ่งเลยอย่าเดิน วิ่งเยอะๆเยอะๆนี่เข้าทางนี้เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าทางนู้น
แล้วเข้าตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องวิ่งก่อนไม่ต้องวิ่งก่อนเดินไปเก็บแรงไว้ก่อน เก็บแรงก่อน
ขอยาดมหน่อย ฮะ นี่ขึ้นเหรอ
เอาน้องเจอที่น้ำไป เอาเดี๋ยววิ่งเป็นเพื่อนเดี๋ยววิ่งเป็นเพื่อนไป วิ่งเข้าเป็นเพื่อนเดี๋ยว
วิ่งเลยไหม
ไม่ต้องวิ่งก่อนเดี๋ยววิ่ง
เข้าตรงไหนเลยอ่ะ
เนี่ยเลี้ยวเนี่ยเดี๋ยว เอาไปเยอะๆเป็นเพื่อนเยอะเยอะเป็นเพื่อนไป เยอะเยอะเป็นเพื่อนเยอะเป็นเพื่อนเร็ว เนี่ยเดี๋ยวเข้านี้วิ่งเลยนะอย่าเดิน เดี๋ยวเข้านี้วิ่งเลย
นี่คือติดในห้างเนี่ย
ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้ว
อ๋อเด็กผู้หญิงไม่แน่ไม่แน่เด็กผู้หญิง เขาแยกผู้หญิง
แต่ ผู้หญิงขึ้นไป
กี่คนแล้วรุ่นเด็ก
3เฮ้ย กดดันอ่ะ ไม่รู้
เดี๋ยววิ่งนี่เอาวิ่งมาวิ่ง
ไปตรงนู้นเลยเหรอ
นี่นู้นกันใจนู้นวิ่ง อ่ะเก้าเก้า
โอ้มาแล้วครับมาเป็นชุดครับ
สองคนสุดท้าย คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายครับพอไลฟ์สด
กลับไปเลยกลับไปเลย
โอ้โห พอคนนั้นไม่ใช่คนนั้น
เก้าเก้าเก้า
เพื่อได้เป็นของรางวัล ครับผม
ก็เลยอย่าเดินอย่าเดินกันใจนู้จุดนู้จุดนู้จุด จุดเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
นะครับสีชมพู โอ้โหนะครับไลฟ์สดไปด้วยครับ
เบาๆไปเบาๆ
โอ้โหต่อเดียว เอาอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวคนสุดท้าย
เร็วเร็ววิ่งอย่าหยุดอย่าหยุดเบาๆอย่าเดินอย่าเดินเบาๆเบาๆเบาๆ
เก่งมากครับ ทีมชาติ
นี่ครับไลฟ์สด 195 ประเทศทั่วโลกโดยต้นสอครับรุ่นนี้
เบาๆ เอาวิ่งเข้าเสียเลยอย่าหยุดวิ่งเลย
เอาเลยครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับมาราธอนนะมีการเช็ค ผ่านระบบนะครับ
แล้วลำดับต่อไปจะเป็น